สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเจอกันสั้นๆครับ มาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับ สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าถ้า ไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน จะโดนตัดสิทธิ์ริบสิทธิ์คืนหรือไม่นะครับ เหมือนกับตอนสมัยโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งกับเฟสสอง ต้องแจ้งแบบนี้นะครับว่าตอนนี้กระทรวงการคลังยังไม่มีข้อกำหนดในเรื่องของการ จะตัดสิทธิ์หากว่าไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน และที่สำคัญนะครับ ข้อความที่แจ้งมาเป็น เอส เอ็ม เอส นั้นนะครับ ไม่ได้ระบุว่าจะต้องใช้สิทธิ์ภายในกี่วัน ตอนโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งมาชัดเจนว่า ท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ โปรดใช้สิทธิ์ภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้ แต่เฟสสามไม่มีข้อความนั้นครับ เพราะฉะนั้น ก็ผนวกกับเรื่องของการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนที่กระทรวงการคลังเน้นว่า ถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ นั่นหมายความว่าสิทธิ์ของท่านไม่ได้โดนตัดนะครับ คนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ได้ หรือเอาบัตรประชาชนไปสแกนที่ตู้ยังไม่ผ่านเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องกังวลไปนะครับ สิทธิ์ของท่านยังไม่โดนตัด ยังมีเวลาที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ สะดวกเมื่อไหร่ก็ไปทำ เพราะว่าระยะโครงการเนี่ยตั้ง หก เดือน นะครับ และที่สำคัญ หากว่า สิบสี่ วันแรกของเดือนกรกฎาคมท่านไม่ใช้สิทธิ์เลยก็ได้ครับ แล้วแต่ท่าน เพราะว่าไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่จะเข้ามาในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ย นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้า สาม เดือนกรกฎาสิงหากันยาท่านใช้ไม่ใช้ไม่หมดภายใน หนึ่งพันห้าร้อย นี้ ท่านสามารถเอาไปทบ กับ หนึ่งพันห้าร้อย ที่จะได้มาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมได้ นะครับ ประมาณนี้เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ รักษาสิทธิ์ของตัวเองค่อยๆทำ ตามเงื่อนไขตามข้อกำหนดให้มันครบถ้วนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับ โชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ